จากตรงจุดที่รถจอดนะครับ เราสามารถเดินขึ้นมาที่สกายวอล์กนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนหุบเขา ไดโนเสาร์ได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ๆใหญ่เลยใหญ่มาก <laughs> อุ้ยตกใจ หันหันมาจ้าเอกกับตัวนี้พอดีอู้ ตัวใหญ่มาก ดูดิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนนงนุชกัน ซึ่งสวนนงนุชเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นสวนที่สวยที่สุดติดหนึ่งในสิบของโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่จะสวยแค่ไหน แล้วก็มีอะไรให้เราได้ถ่ายภาพ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีสวนไดโนเสาร์ที่สวยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับไป
สวนนงนุชพัทยาตั้งอยู่ในหมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก่อตั้งโดยคุณนงนุช ตันสัจจา เปิดอย่างเป็นทางการในเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พร้อมจัดให้มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย และการแสดงช้างแสนรู้ภายในโรงละคร กระทั่ง สาม ปีต่อมาคุณนงนุชได้มอบให้ทายาทคนที่สอง เข้ามาพัฒนาบริหารจัดการ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง สวนนงนุชมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ เก็บรวบรวมพันไม้ในเขตร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด และมีสวนไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด เช่นกล้วยไม้เฟิร์นสับปะรดสี สวนไม้พุ่มไม้ดัด สวนหิน สวนฝรั่งเศสกระบองเพชรปาล์มจากทั่วทุกมุมโลก และต้นไม้ยักษ์ รวมทั้งสวนสัตว์ สวนผีเสื้อไดโนเสาร์
และตรงจุดที่เรามาอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือสวนกระถางนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ มีการเอากระถางมาทำเป็นประติมากรรมนะครับ เป็นซุ้มบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ ใช้กระถางนับพันใบเลยนะครับ ในการทำแบบรังสรรค์พวก ซุ้มประตูรังสรรค์พวกเป็นแบบว่าประติมากรรมต่างๆ มีทั้งกระถางที่แบบว่าเป็นกระถางแบบนี้นี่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 กระถางแบบนี้ แล้วก็เป็นกระถางที่เขาแบบว่าปั้นขึ้นมาโดยเฉพาะก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อย่างกระถางพวกนี้นะครับไม่สามารถหาซื้อได้นะครับคือเขาใช้วิธีในการปั้นและเผาขึ้นมาโดยเฉพาะนะฮะก็เป็นหน้าเป็นตาแบบนี้นะฮะถ้าเป็นแบบนี้คืออาจะเป็นกระถางทั่วๆไปสามารถหาซื้อมาได้มามาประดับได้แต่ถ้าเป็นกระถางบางจุดที่เขาแบบว่าทำทำแบบนี้ มันซื้อไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> คือต้องปั้นขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับที่นี่ นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยนี่ก็คือกระถางที่แบบปั้นขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะเผาขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะฮะเนี่ยเข้าธีมกับสวนกระถางของที่นี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่สามารถหาซื้อได้หรอก <laughs> เนาะอย่างนี้นะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะเรามาดูนี่ อย่างเงี้ยเนี่ยต้องปั้นต้องปั้นขึ้นมาแล้วเผาขึ้นมาเองโดยเฉพาะนะครับ เพราะไม่งั้นจะไม่ได้แบบว่าเป็นธีมขนาดนี้ <laughs> นะฮะรูปแบบ เนี่ยอันนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนกึ่งๆเป็นเรือนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ทำเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งเรือให้เข้าไปถ่ายภาพได้อันนั้นเป็นรถนะฮะเป็นรถทำเป็นรถขึ้นมานะครับและแต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็จะทำเป็นซุ้มโค้งอย่างเงี้ยโดยใช้กระถางอะร้อยกันเป็นเป็นเส้นแล้วก็บิดเป็นเกลียวนะ นี่อันนี้ทำเป็นรูปหัวใจจ้านี่ เห็นไหม นี่แค่จุดเดียวนะ <laughs> ยังไม่ได้ไปตรงจุดอื่นเลย <laughs> นี่ตรงนี้ทำเป็นรูปกาแฟนะครับนี่ถ้าดูถ้าดูจากด้านด้านหน้าจะไม่ค่อยเห็นอันนี้ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นว่าเป็นแก้วกาแฟนะฮะ อืม โอ้ยเยอะตรงนี้มีแบบว่าพื้นที่เดินดูเยอะมากเลยนะครับนอกจาก ตรงในส่วนของสวนกระถางเนี่ยเขายังมีโซนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่ก็เป็นกระถาง รูปดอกกุหลาบ <laughs> นะฮะนี่ จะถามหาว่าซื้อได้ที่ไหนก็คงต้องมาติดต่อที่เนี่ยครับว่า กระถางแบบนี้ซื้อได้ที่ไหน <laughs> เพราะว่าไม่น่าจะมีขายทั่วไปแล้วครับ นี่อันนี้ทำเป็นรถนะฮะนี่ และบ่อข้างหลังนี่นะครับจะเป็นบ่อที่เขามีปลาช่อนอเมซอนซึ่งตัวใหญ่ประมาณสองเมตรกว่าเลยน้ำหนักเป็นเป็นร้อยกิโลเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาอาหารให้เขาดูนะครับเขามีจุดที่ขายอาหารด้วยนะครับแล้วก็ให้อาหารปลาแล้วเรามาดูกันว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่นะครับเราจะให้อาหารปลา ปลาช่อนอเมซอนเนาะ เขาให้ด้วย ปลาทูนะจ๊ะนี่นี่นี่ ดูนี่น้องน้องมารอเต็มเลยนี่นี่ตัวใหญ่มากเอาย่างเอาย่างเดี๋ยวนะ น้องเขาจะแบบว่ากระชากหลุดไหมเนี่ยยื้ยจึ้ง อ้าวกินไหมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะเอ้ย <laughs> ตกใจ เดี๋ยวเขาจะนี่ ปลาช่อนอเมซอนนะฮะ ที่เห็นหลังโกงๆอยู่นี่ไม่ใช่แบบว่าเต่านะ <laughs> ตัวใหญ่โดดลงไปนี่มัน อาจจะดูดขาเราขาดไปเลยก็ได้ <laughs> ตัวใหญ่มากโอ้
하늘을 날며 어느새 제주 바다가 내게로 와 있네.
นี่เราก็มาถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วนะครับ จากตรงจุดที่รถจอดนะครับ เราสามารถเดินขึ้นมาที่สกายวอล์กนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนหุบเขาไดโนเสาร์ได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ๆใหญ่เลย ใหญ่มาก ใหญ่ขนาดลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะฮะ ดูนี่ ว้าว ว้าว ตัวใหญ่มาก ดูดิ อู้ อู้ ตัวใหญ่จัง อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ดูดิ ตัวเบ้อเร่อเลย นะฮะ อู้ อุ้ย ตกใจ หัน หันมาจ้าเอกกับตัวนี้พอดี อู้ ตัวใหญ่มาก ดูดิ ในความรู้สึกของพี่กายนะครับ ผมว่า ไดโนเสาร์ของที่สวนนงนุชเนี่ยนะครับ เขาปั้นได้ balance นะครับ รูปทรงปั้นได้ดี แล้วก็การให้สีตัวไดโนเสาร์เนี่ย ให้แล้วแบบว่าเออมีความสมจริงสมจังนะครับ อ่า อันดับแรกเลยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขาปั้นได้สวยนะฮะ พอขึ้นโครงสวยปั้นสวย พอลงสีมันก็จะออกมาดูดีนะฮะ บอกเลยว่าหลายๆจุดที่เราไปดูมานะครับ ไดโนเสาร์ไม่สวยเหมือนที่สวนนงนุชนี่นะครับ เพราะว่าสวนนงนุชเนี่ยปั้นได้สมเขาเรียกสมส่วน นะ เหมือนโครงสร้างจริง แล้วก็ในส่วนของ ตาเขาเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้ใช้ปูนปั้นนะครับ ตาเขาเหมือนประมาณว่าทำเป็นเรซินใสๆ นะฮะ ตาจะแต่ละตัวแต่ละตัวตาเขาจะมีความแตกต่างกันไปนะฮะนี่ นี่นี่ เอาครับ และทั้งหมดที่เห็นนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในความสวยงามของสวนนงนุชนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของพัทยาและที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสิบสวนสวยของโลกด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ช่วงตะลอนกับกายครับไปแล้วครับสวัสดีครับ